Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Sneaker On Site Podcast เฉพาะกิจครับผม ที่มีความยาว 10 นาที
เขาไม่รู้จักแล้ว
เรายาว 10 นาทีใช่ป่ะ
10 นาทีครับ
ใช่ไหม
10 นาที
อ่ะถ้าเกิดว่าอยากให้พวกเราอยู่นานกว่า 10 นาทีก็กด 9
ไม่เอากดเงินมาเขาจะได้รู้ว่าเขาจะได้ห้ามเราไม่ได้
เนี่ย ก็ โอเคครับผม วันนี้จะคุยเรื่องอะไรกันดีครับเอาผมจับไว้ก่อนแล้วกันนะ เป็นไงบ้างครับ คุณเอมเป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับ
โอเค
สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ ผมงานเยอะช่วงนี้เป็นปีนี้เป็นปีที่ผมงานเยอะมาก ผม
ดีไหมครับเอาอันนี้เอาทิ้งไปเถอะทิ้งไปเถอะ ทิ้งไปเถอะ
<laughs> ดีดีคือผมว่าเป็นช่วงที่งานเยอะแบบว่าก็ ดีไหมหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมว่าผมทำงานด้วยความสนุกอะ่ะ มันก็
โอเค
เข้ามาก็สนุกไปเรื่อยๆ
โดยรวม
อะไรเงี้ย แต่มันเหนื่อยไปหน่อย ผมว่าผมพักผ่อนน้อยปีนี้ น้อยกว่าที่ควรจะเป็น
เพราะว่างานเยอะ
เล่นเกมน้อยลงด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ
ได้ครับ คุณเป็นไงบ้างครับ
ผมก็ ผมติดบ้าน
อืม
ใครชวนไปไหนเวลามีอีเวนต์ผมไม่อยากไปเลย อยากอยู่กับบ้านมาก
เออ
สุดๆแบบสุดๆอ่ะ ไม่เคยติดบ้านขนาดนี้มาก่อน
เออ
แล้วก็เวลาอยู่ข้างนอกนานๆจะเปิดดูรูปแมวแล้ว
เออ
<laughs> ในโทรศัพท์กูอยากกลับบ้านว่ะ
เออ ใช่เอ็มมีแมวสองตัว
แมวสองตัวครับ
ใช่ครับ ซึ่งผมอะพอรู้ชื่อแมวผมก็รู้เลยว่าไอ้แมวสองตัวเนี้ยมันได้รับความรักไม่เท่ากัน
<laughs>
เออ เพราะว่าเห็นชื่อปุ๊บรู้แล้วว่าแมวมันได้ความรักไม่เหมือนกัน
ใช่ครับตัวหนึ่งชื่อโคบี้ครับ
นะ ใช่โอเคเรามาคุยเรื่องรองเท้ากันดีกว่าครับ
รองเท้าก็ได้มา
มาสักหน่อยมา เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่คุยเรื่องรองเท้ากัน
อ่า
รองเท้าเป็นไงบ้างครับ
ไม่ผมว่าต้องถามคุณ <laughs> ว่าคุณคิดยังไงไม่
<laughs> เออ
sneaker ในชีวิตตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างถ้าเทียบกับตอนที่ยังจัดอยู่
คือผมไม่ได้ซื้อรองเท้าใหม่มาเป็น คือถ้าแบบว่าแบบจริงจังนะ ก็น่าจะเป็นปีอยู่เหมือนกันนะ
อืม
ก็มีเพิ่งมี Carnival
คานิวาล
ASICS Carnival ที่เพิ่งมี แต่แบบ เพราะมันจำเป็นต้องมีอะเนาะ
<laughs>
<laughs> อะไรเงี้ยดูเสื้อก็ใส่มา
ใช่
อะไรเงี้ยนะเขาจะ ผมรักเขาขนาดเนี้ย เออ
ใช่
ก็ <laughs> ก็ไม่ได้ซื้อรองเท้ามาเป็นปีแล้ว มันเกิดจากช่วงที่ปี2ปีที่ผ่านมารองเท้าผมพังเยอะมาก
อืม
แบบบางคู่ก็พังคาเท้าเวลาไปอยู่ข้างนอก
ทุกอาทิตย์ป่ะเอาดีๆทุกเดือนอ่ะ
มันก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่า มัน ก็เรื่อยๆอ่ะ แล้วมันมีบางวันที่แบบเราต้องไปซื้อรองเท้าแตะ ข้างนอกบ้าน เพราะว่ารองเท้ามันพังแล้วอ่ะ
<laughs> อ๋อเอาถามแทรกเลยว่าพอพังแล้วก็ต้องทำแบบนี้เหรอ
ตอนนั้น ใช่ <laughs> ก็ซื้อรองเท้าแตะใส่ก่อนอะไรเงี้ยเพราะมันไม่มีทางเลือกอะไรอะไรเงี้ยหรือถ้าบางคู่มันกระเพกไหวก็ใส่ไป
แล้วก็ลากไป
ใช่เหมือนอย่างล่าสุดผมเพิ่งใส่ผมเพิ่งส่งนี้ให้เอ็มดูไปว่าไอเนี้ยเพิ่งพัง
เพรสโซ่
Nike Undercover
เพรสโซ่
เออใช่อะไรเงี้ยแล้วก็ผมชอบมากแล้วผมใส่ไม่บ่อยคือปัญหาคือผมรู้สึกว่า พอเราใส่รองเท้าไม่มันเยอะแล้วมันใส่ไม่บ่อยอ่ะ
มันวนไม่ได้
แล้วมันพังเร็วเหมือนกับเรารักมันมากกว่านั้นนะมากกว่าที่จะใส่มันแค่3ครั้งแล้วมันพังอะไรเงี้ย ก็เริ่มรู้สึกแบบ เราจะมีไปทำไมเยอะแยะ มันก็เลยหยุดก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรมาสักพักนึงบวกกับเพราะว่าตลาดมันมีความตลาดในภาพรวมแล้วกันนะผมมันผันผวนไปเยอะ
เออถูกถูกถูก
ทั้ง resale เองทั้งเทรนด์เองทั้งอะไรเองผมว่ามันแบบมันมีความแบบ ก็ตั้งคำถามว่าแล้วเราชอบรองเท้าหรือว่าเราอยู่กับมันด้วยความรู้สึกไหน
เออ
กันนะเหมือนกันอะไรเงี้ยพอเทรนด์เปลี่ยนตลาดเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนมันก็แบบว่ามีหลายคำถามเกิดขึ้นกับตัวเองอะไรเงี้ย
มันเริ่มเหมือนจัดรายการแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่อะไรเงี้ยก็ไม่เจอนานเดี๋ยวคนดูเขาคิดถึงไง
เออ เออใช่เขาต้องถามหา
ใช่ใช่อะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้ยุ่งกับอะไรครับงานส่วนใหญ่เป็นงานอะไรครับ
งานกำกับครับกำกับส่วนมากเพิ่งกำกับ MV ให้เพิ่งปล่อยไปนะของ Quicksand Base นะ รู้ทุกคนได้ดูยังนะ Quicksand Base ของ Gamey Sound N ของเรา นะครับเพิ่งทำไปเดี๋ยวผมไปแปะลิงก์ในกลุ่มผมก็ได้ นะในกลุ่ม
<laughs>
Cinefile เข้าไปดูกันได้นะครับอะไรเงี้ยก็เป็นงานกำกับส่วนมากอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละผมว่ารองเท้าก็ไม่ค่อยซื้อไม่ได้ซื้อเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าโหแล้วยิ่งที่ไอ้ที่ผมชอบที่คุณก็บอกที่ผมชอบแบบเหมือนรอวันพังทุกคู่
ถูกทุกคู่มันเป็นโฟมที่พร้อมที่จะระเบิดเออ
ใช่ไหม ใช่คือผมมึงจอแดน1 ถึง 1 ถึง 9 1 ถึง 10อ่ะ
เออ
ก็คือเตรียมพังหมด
เออ
อะไรเงี้ยAir Max อะไรเงี้ยมันพังก็เลยแบบ
เออ
มันรู้สึกว่าอยากใช้เวลากับรองเท้าที่เรามีอยู่ให้มันมากขึ้นกว่านี้
อ่านึกออก
โรแมนติกนิดนึง
<laughs> เมื่อกี้ผมเพิ่งใส่ Black Cement มาจอแดน 3
จอแดน4 3
ปี2018แล้วผมว่าผมใส่ไม่เกิน5ครั้ง ไอ้ที่แตกคาเท้าเมื่อกี้เลยอ่ะ
เห็นไหม มันเศร้าผมว่ามันเศร้าอ่ะผมรู้สึกว่าเรา
เออ
ใช้ที่เรามีให้มันพอก่อนดีกว่าอะไรเงี้ย
เออ
ครับ
ไอ้ผมขอตอบคำถามทางบ้านได้ไหมมีคนถามเรื่องแมวผมเต็มเลย
อ๋อ
มีแมว2ตัวครับผู้ชายชื่อโคบี้ผู้หญิงชื่อโคล่าครับ
เห็นป่ะคือฟังแล้วรู้ป่ะครับว่ามันได้รับความรักไม่เท่ากันอ่ะคือผมฟังผมรู้เลยอ่ะ
<laughs>
ว่าความรักที่มีให้สองตัวนี้มันไม่เท่ากัน
มีคนถามว่าอัปเดตเรื่องน้องแมวให้หน่อยฟังจาก AYO คือ I year อะไรนะ
Another year old
อันนะ โอ้นี่ผมคิดนานมากว่า AYO อ๋อน่าใช่
อะไรวะ
อัปเดตคืออะไรครับก็แมวอ้วนมากเลย
ก็โตขึ้น
แมวอ้วนมากไอตัวผู้ชายอ้วนมากไอตัวผู้หญิงมันแบบ
ก็โตขึ้น
เป็น introvert อะแต่ว่ารักกันมากจะรักกัน รักเราเหมือนกันนะแต่รักกันมากกว่าดีครับการมีแมวคือประเสริฐสุด
ใช่แล้วก็มีเรื่องเกมนะอ่ะเราก็เล่นเกมกัน
ๆใช่ครับ
ใช่
ผมเข้าวงการเกม
ใช่ใช่
แล้วพอเข้าวงการเกมที่รู้สึกว่าเข้าวงการเกมคือพอเล่นจบแล้วเกมหนึ่งมันจะ เล่นอะไรต่ออะ
เออ
ซื้ออะไรต่อ
เออ
เออ
อะไรแบบนั้น
ใช่เล่นวูคองไหมครับ
ผมยังไม่ได้เล่นเลยผมมีเกมดองเยอะผมก็เลยยังก่อน
ตอนแรกเกลียดมากเกลียดชิบหาย
คือผมงงตอนแรกด่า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 ให้ผมฟัง
รู้สึกว่า
หันมาอีกทีชอบและสนุกมากผมโอ้โหโคตรงงคือผมว่า
ชอบสนุกจบ
step นี้เกิดขึ้นกับคุณบ่อยมาก
หรอ
แรกๆไม่ชอบ
หรอ
ใช่
เกมหรอหรือว่าแล้วหรอ
อะไรก็ตาม แรกๆแม่งไม่ชอบไม่นู่นไม่นี่สักพักหนึ่งชอบแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่เราไม่ยอมแพ้นะ
แต่ผมเล่น Warhammer นะผมเพิ่งซื้อมาเพราะผมคือจริงๆผมหยุดซื้อเกมใหม่สักพักแล้วเพราะผมรู้สึกว่าผมมีเกมดองเยอะเยอะมากที่ยังไม่เคยเล่นนะเต็มหมดเลย
เออ
Alan Wake ก็ Alan Wake 2ก็เล่นอยู่ยังไม่จบเลยมันหลอนเกินผมเครียดผมก็เลยพักก่อนเพราะงานก็เหนื่อย
อืม
<laughs> อะไรก็เลยเอ้ย
อืม
Warhammer เนี่ยผมมีบทเรียนแล้วว่าผมเล่น Helldivers มาก่อน
อืม
แล้วไอ้เกมแบบเนี้ยที่มันเป็นกระแสมันๆกันที่คนเล่นกันเยอะๆเนี่ยให้รีบซื้อมาเล่น
อืม อืมอืม เอาใช่มันได้มีตี้เออ
มันจะได้เล่นกับเขาได้มันจะเล่นกับเขาได้อะไรก็เลยรีบซื้อมาเอ้ยก็มันจริงๆนะอะไรเงี้ยเล่นในเรื่องจบไป
อืม
ก็ได้เล่นกับออนไลน์กับฟ้าฟอกกับพี่วิชัยไปรอบนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะไปเล่นต่อถ้ามีเวลาว่าง
อืม
อะไรแบบนี้ครับใดๆก็ตามประมาณนั้น
นี่มันหมดเวลายังครับ
ยังทั้งหมดเดี๋ยวเขาจะมากันกดกระดิ่งให้เราเอง
<laughs> อ่าไหนนะเอาสักเรื่องดิ เอาสักอันเลย
เอ้ยผมขอรองเท้าอีกหน่อยได้ป่ะ
อ่าครับ
คือผมก็ถามเอมว่าเอมคิดว่าเทรนรองเท้าหลังจากนี้ไปคือช่วงนี้มันเป็นรองเท้าซิ่งซิ่งเนาะ
เออ
เท้าเหมือนรองเท้าวิ่งเหมือนเราแบบสมัยแบบ 2000 ต้นๆอะไรเงี้ย
อ๋อคุณหมายถึงซิ่งอันนั้นใช่ไหมโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออใช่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  เออ
เดี๋ยวมันก็หมุนคือผมว่าคนแม่งซื้อแบบมา
เออ
จะไปว่าเขา
<laughs> เขารู้แล้วว่าเนี่ยว่าคือเขารู้แล้ว
คือผมว่าก็คือมันไม่เหมือนการซื้อเหมือนของเราอะสมมุติว่าเราซื้อไอ้จอแดนใช่ป่ะหรือเราซื้อรุ่นเนี้ยเรารู้ว่ามันมีอันนี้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 เป็นอย่างนี้เราประกอบเป็นรองเท้าอันนี้ใช่ป่ะ
เออ เออ เออ
แต่คนซื้อ คนที่ซื้อกลุ่มที่ซื้อรองเท้าเงี้ยยกตัวอย่างเช่น Puma Speed Cat
เออเออ
เห็นไหมไอ้รองเท้ามันมาบนคลองอะ
เออ เออ
แต่ก่อนอะโอ้โหตอนนี้ resale โหดมากผมว่าเขาซื้อเพื่อเป็นแฟชั่นอะ
เออ เออ
แล้วมันไม่มีความเป็นนักสะสมเลยเว้ย
เข้าใจ
มันไม่มีความเป็นการสะสมเลย
อืม
ผมว่ามันก็หมุนไปเรื่อยเขาอยาก inject อะไรมันก็เดี๋ยวตลาดก็รับไปเรื่อยๆ
ได้คือผมไม่อินนะรองเท้าเซ็ตช่วงแฟชั่นช่วงเทรนด์ช่วงเนี้ย
เหมือนกันไม่อินเลย
คือผมไม่อิน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดไว้หน่อยนึงก็คือว่า สมัยก่อนอ่ะกูใส่รองเท้าเงี้ยล้อกูนักนะมึง
<laughs>
คือรองเท้าแบบเนี้ยเมื่อก่อนใส่โดนล้อนะ
สมัยก่อนกูแต่งตัวเสื้อตัวใหญ่เงี้ย
เออ
ล้อกูจัง
ล้อกูจังใส่รองเท้าวิ่งอย่างเงี้ยล้อกูจังเลยมาวันนี้เท่
เออ <laughs> เท่
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง
<laughs>
คือแค้นผมแค้นเหมือน Converse เนี่ยมันฝังใจ
เออคอยมาคอย
ซึ่ง ผมมันไม่อินคือแต่โอเคผมก็จะว่าไงเดี๋ยวก็เข้าใจว่ามันก็เป็นหัวเทรนด์มันหมุนไปเรื่อยแหละอะไรเงี้ยแต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าหลังจากเนี้ยเทรนด์จะหมุนไปไหนต่อเหมือนกัน
เออ
เพราะว่าแบบ
ผม
มันหมุนมาเยอะเหมือนกันนะ
ผมว่ามันหมุนเร็วมากเลยคือแบบผมรู้สึกว่ามันรองเท้าคู่หนึ่งมันฮิตปุ๊บอะมันหายไปเลยเว้ย
อ่า
แล้วมันไม่ได้หายแบบว่าเอ้ยเรายังจำได้ว่าปีนั้นมีนะมันจำไม่ได้เลยอะ
อ่า
หายแล้วหายเลย
ผมมันรู้สึกว่ามันเป็นนี่ด้วยนะเหมือนว่าคือช่วงยุคแบบช่วงยุคที่มันบูมอ่ะคือแบรนด์เองอ่ะก็พยายามทำให้ตลาดมันโตเกินไป
อ่าถูก
เหมือนว่าคือรู้ว่าเทรนด์มาก็อัด
อัดเข้าไปเออ
อัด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 จนเหมือนกับเราแบบเรา overdose อ่ะ
อืม
คือกันว่าโหในช่วง5ปี10ปีเนี้ยเอา5ปีอ่ะ เรามีรองเท้าแบบในกระแส หรือสิ่งที่คนแบบต้องโฟกัสอ่ะแม่งเป็นร้อยๆคู่เลยอ่ะ
โอ้ถูกจริงว่ะ
แล้วผมรู้สึกว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะเรา frustrate เราเหนื่อย
จริงจริงจริง
คือกูต้องคือถ้าสมมติว่าถ้าอย่างเราเป็น collector เราเป็นคนที่เป็น sneakerhead ทั่วไปอ่ะเราต้องตามเทรนด์รองเท้าแบบโอ้โห3ปีกูต้องแบบตาม200คู่
เออเออ
400คู่คือแม่งเหนื่อยเกินไปผมรู้สึกว่ามันคือแล้วมันกลายเป็นว่าเหมือนมันถูก
ถูก
treat เป็น product เป็นอะไรมากๆอ่ะมันขาด
อ่า
สำหรับผมมันขาด culture ขาดอะไรบางอย่างที่ผมเคยอินเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
อ่าใช่จริง คือถ้าเทียบกับสมัยก่อนผมว่าอาทิตย์ไม่ใช่อาทิตย์เดือนหนึ่งอ่ะ
อืม
อาจจะมีไม่เกินหนึ่งคู่อ่ะ
อ่า
ที่มันเป็นแบบโอ้ เป็นอิฐอะ แล้วบางทีมันไม่มีด้วยซ้ำปีหนึ่งมันก็มี3-4คู่เองมั้งที่รู้สึกว่าแบบโหอยากได้อะ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ปีหนึ่งโหเกินอะ
ใช่ใช่
100อะ
ซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็เหนื่อยคือมันก็หลายๆอย่างหลายๆปัจจัยผมว่าผมก็เลยแบบหมดแรงเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็พอผมเข้า ผมอยู่กับรองเท้ามาแล้วมันแบบว่ามันเข้าสู่จุดเสื่อมสภาพแบบมันก็ hurt แต่ผมก็ไปอยู่วงการเกมวงการแผ่นเสียงอ่ะ
อ่า
ซึ่งมันไม่เสื่อมสภาพไง
โอเคโอเค
<laughs> คือมันอยู่ไปเรื่อยๆได้อะไรเงี้ยมันก็มีความแบบเชี่ยแม่งคือเหมือนกับความรู้สึกที่เรามีต่อสิ่งต่างมันก็เปลี่ยนไปนะผมว่า
อ่า อ่า
มันมีความรู้สึกเปลี่ยนไปเหมือนกันอะไรเงี้ย
วงการแผ่นเสียงเป็นไงครับ
แพงครับแพงมากแต่ว่า
<laughs>
คือผมถ้าบางท่านไม่ได้ฟังไม่เคยฟังแผ่นเสียงนะผมคิดว่าแผ่นเสียงอ่ะมันแบบ มันมีมิติกว่าฟังสตรีมมิ่งจริง
มันขึ้นอยู่กับลำโพงที่เราซื้อมาปะ
ผมว่าไม่ผมว่าตัวเฮ้ยเวลาใกล้จะหมดละ
เหรอ เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
หมด
And that's 15 minutes wasted.